จุดเริ่มต้นทำไมถึงมีผลิตภัณฑ์นี้เกิดขึ้น
คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมีแต่มากขึ้นมากขึ้นและมักจะเข้าใจผิดพอเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยไปซื้อยาทานเอง
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายครับมีแต่ทำให้โรคเนี่ยเรื้อรังมากขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ต้นเหตุนะครับเราสามารถจัดการปัญหาของโรคกรดไหลย้อนได้ง่ายมากครับประเด็นที่1นะครับพฤติกรรมการกินครับเป็นอาหารแปรรูปซะส่วนใหญ่
ค่ะ
อาหารปิ้งย่างอาหารทอดมันทำให้กระเพาะของเราเนี่ยย่อยยากมันทำให้กระเพาะของเราอ่อนแอรวมถึงการกินอาหารไม่ตรงต่อเวลาสาเหตุที่2คือความเครียดครับทุกๆครั้งที่เราเครียดครับมันทำให้กระเพาะของเราเนี่ยมันหลั่งน้ำย่อยออกมามันก็จะกัดกระเพาะนะฮะมันเลยทำให้กระเพาะของเราเนี่ยอ่อนแอลงเรื่อยๆนะครับรวมถึงการที่เรากินจุกกินจิกก็เท่ากับกระเพาะหลั่งน้ำย่อยตลอดเวลาเหมือนกัน
ค่ะ ตลอดเวลาโอ้โฮ
เท่า กับพอเราสะสมแบบนี้ไปเรื่อยครับกระเพาะเราอ่อนแอสุดท้ายเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะคนกลุ่มนี้นะฮะมุ่งเน้นแต่การใช้ยาลดกรดครับยับยั้งการหลั่งน้ำย่อย
อืม
แต่น้ำย่อยมีประโยชน์
ค่ะ
เท่ากับว่าช่วงที่เรากินยาลดกรดนานๆเป็นหลายๆเดือนเป็นปีเท่ากับมันไม่สามารถย่อยอาหารที่เรากินได้เลยกระเพาะเราจะอ่อนแอมากครับสะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยกรดไหลย้อนมีแต่เรื้อรังมากขึ้นสุดท้ายคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเป็นแพนิค
อืม ค่ะ การทำงานของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาทำงานยังไงเขาช่วยรักษาโรคกรดไหลย้อนยังไง
หลักการทำงานของตัว Hachi GRD นะครับเราพัฒนาให้แก้ที่ตรงจุดลมมันเยอะครับในกระเพาะ
ค่ะ
มันจะตีขึ้นมาครับไหลผ่านตรงหลอดอาหารทำให้มีอาการ heartburn หรือที่เรียกว่าแสบร้อนหน้าอกแสบร้อนลำคอเพราะฉะนั้นสิ่งแรกก่อนเลยนะฮะเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราก่อนอันดับที่2ครับตัวช่วย
ค่ะ
Hachi GRD ตัวนี้มันจะเข้าไปจัดการเรื่องปัญหาของลมที่มันสะสมอยู่ในกระเพาะให้มันระบายหรือขับออกมานั่นเองโดยมีส่วนประกอบที่เรียกว่า
อืม
peppermint spearmint สเปคพิเศษครับ
อืม
นะฮะแล้วนอกจากนี้ครับยังช่วยทำให้มีการคลายตัวของกระเพาะอาหารได้ดีมากสารสกัดจากขิงสารสกัดจากโสม2ตัวนี้จะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยกระตุ้นการหลั่งเยื่อเมือกออกมาได้ดีทำให้กระเพาะเราแข็งแรงครับผม
อืม ค่ะงั้นสอบถามคุณกิฟต์บ้างเป็นมายังไงหรืออาการเริ่มมายังไงถึงเริ่มมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะคะ
ค่ะ คือของกิฟนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอาการของกิฟเนี่ยเวลามันเป็นเนี่ยมันทรมานมากๆเลยนะคะ ทานอาหารไปเนี่ยจะรู้สึกปวดท้องมากๆ และแสบร้อนที่กลางทรวงอก
อืม
จุกไปที่ตรงลำคอ ลิ้นปี่จุกมากๆ
ค่ะ
มันเหมือนกับมีเศษอาหารก้อนใหญ่ๆอะค่ะจุกอยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนหายใจไม่ทั่วท้อง
อืม ค่ะ
หายใจไม่
อืม
ใช่ครับ
สุดอะค่ะคุณหมอเอกคือนอนไม่ได้
อืม
ไม่สามารถนอนราบไประดับเดียวกับพื้นได้
อืม อืม
แค่เอนตัวลงไปนอนเนี่ยค่ะ มันลมตีขึ้นมาทำให้เราลุกขึ้นมานั่ง
ค่ะ
เราหายใจไม่ออกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
จนง่วงนั่งหลับไปจนถึงเช้า
อืม ค่ะ
คุณภาพในการใช้ชีวิตในวันถัดไปเนี่ยเสียไปเลย เพราะว่านอนไม่ได้
แย่ไปเลย ค่ะพอได้มารับประทานเห็นผลอะไรยังไงกับตัวเอง
คือเราอะติดตามพี่หนุ่มกรรชัยมาอยู่ละ แล้วเราพอจะทราบว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาเป็นกรดไหลย้อนที่ค่อนข้างจะรุนแรง
ค่ะ
แล้วอาการที่พี่เขาบอกเล่ามาเนี่ยคือมันตรงกับเราเป๊ะเลย เราก็เลยคิดว่าเออชัดละเราเป็นแน่ๆ
อืม อืม
เลยไม่รีรอสั่งเลย คือรู้สึกสบายเย็นท้องมากๆอาการกรดไหลย้อนที่ว่าแสบกลางทรวงอกแน่นท้องหายใจไม่ทั่วท้องเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ
อืมถามกับคุณหมอเอกบ้างเหมาะสำหรับใครจะต้องทานบ้างคนที่เป็นแล้วเป็นระยะไหนมากๆถึงจะเหมาะทาน
ต้องบอกว่า ระยะเริ่มต้นถ้ารีบจัดการตั้งแต่ปัญหาระยะเริ่มต้นจะดีมากรวมถึงคนที่เป็นไปแล้วรวมถึงระยะเรื้อรังอันนี้ก็ต้องรีบรักษาเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะเกิดให้เกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารได้นะครับ
ค่ะ